สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลาและลูกค้าชาบูทุกท่านนี่ หน้าร้านของน้าโอนะครับ สาขามหิดลนะครับ อยู่ตรงหอนาฬิกากลับรถมาปุ๊บ จะทะลุไปสาย2สาย3ด้านหลังจะเป็นคลอง เป็นร้านอาหาร เป็นร้านไอติม นะครับ แล้วก็ทั้งโซนนี้จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยนะครับน้าโอได้ทำการ เช่าที่ที่นี่แล้วนะครับ เช่าแล้วกำลังจัดร้านอยู่ ป้ายตรงนี้จะเป็นป้ายตกปลาสำนักคุ้มภัยนะครับ ป้ายตกปลา มหิดลบายสำนักคุ้มภัยนะครับ เป็นของน้ำเมยนะครับ ของน้ำเมย นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของน้ำเมยหมดเลยนะครับ ขึ้นด้านบน จะขึ้นไปด้านบนเลย ส่วนป้ายอีกอย่างหนึงก็คือจะเป็น ชาบูปิ้งย่างนะครับ จะเป็นโซนนี้ ตรงนี้น้าโอจะไว้ป้ายไฟนะครับ ป้ายไฟแบบออกวินเทจหน่อย แล้วก็ด้านข้างนี้ จะเป็นโซนของผัก ผักก็คือผักฟรีนะครับ บุฟเฟ่ผักเลยโอ้ยน้ำลายกระเด็น บุฟเฟ่ผักเลยนะครับโอ้โหพูดแล้วน้ำลายสอเลยอ่ะ ผักตักฟรีทั้งหมดนะครับ ราคาเริ่มต้นชุดละ199 บาทนะครับ แล้วก็ผักนี่คือตักฟรีเลยนะครับ แล้วก็จะติดป้ายตรงนี้เลยนะครับ ทางเข้าเลยนะครับ ห้ามเครื่องดื่ม ที่ ไม่มีแอลกอฮอล์เข้า ฟังปากนะชานะคะ ห้ามเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เข้าร้าน นะครับ ถ้ามีแอลกอฮอล์ ถือมาเข้าได้เลย สวนกระแสไหม จะเป็นน้ำสี น้ำเหลือง น้ำเหลือง
เก๊กฮวยมีฟอง
น้ำเก๊กฮวย เข้าได้เลยนะครับ ยกเว้นไอ้นี่พอไอ้กระต๊อบอะ
น้ำท่อม
กระท่อมห้ามกระท่อมเข้าอย่างเดียว อันนี้คือ คอนเซปต์ของร้านน้าโอนะครับ เข้ามา ตรงนี้รู้สึกว่าด้านข้างนี้น้องที่เป็นนักดนตรีด้วยกัน กำลังติดต่อให้เขามาขายข้าวมันเนื้อแบบวินเทจอยู่นะครับ
สายเนื้อรอติดตาม
สายเนื้อรอนะครับ ถ้าเขาไม่มาเดี๋ยวน้าโอทำเองนะครับ ได้ดูด้านใน ปึ๊บ ดูโซนนี้กว้างๆก่อนนะ ด้านนี้ ด้านข้างนี้น้าโอเปิดหมดแล้วนะครับ เราก็จะเป็นโซนแบบนี้เดินตามน้าโอมาเลยนะเอาโซนกว้างๆให้เห็นหมดเลยนะ ด้านบนด้านบนพัดลม เย็นสบายนะครับ เข้ามานี่เย็นสบายเลยเดินเข้ามาครับ ด้านข้างนี้จะมีน้ำนะครับ มีน้ำนะน้าโอจะเลี้ยงจระเข้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นกับจระเข้ก็เอามือลงไปเล่นได้เลย น้ำจะวิ่งรอบร้าน มีจระเข้ให้เล่นน่ารักน่ารักนะครับอ่ะประมาณนี้ ตรงนี้ยังไม่รวมนะ เดี๋ยวตรงนี้จะมาอธิบายอีกทีนึงนะตรงนี้จะเป็นโซนนั่งทั้งหมดเลยนะ
อืม
ขึ้นมาด้านบนจะมีตะแกรงสองอันนี้ ปึ๊บ มาเลยมาเลย ปึ๊บ ด้านนี้นะครับ ถ้าทำได้นะ ตรงนี้จะเป็นดนตรี folk song ถ้าทำได้ตรงนี้จะเป็นดนตรีโฟล์ปุ๊บสามารถ ดนตรีก็จะเล่นอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะนั่งอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วมองหันหลังกลับมาเนี่ยหันหลังกลับมาไปดูแทนนะโอ้นี่ ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่ง นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นน้ำล้อมรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งทั้งหมดเลย นะครับ เป็นโต๊ะนั่งทั้งหมดเลย มีพัดลม เย็นสบายแล้วผมเปิดด้านข้างแล้ว ก่อนหน้านี้มันจะทึบ ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งหมดเลยนะครับ นั่งแบบ แคมป์
แคม
นั่งแบบแคมป์โซฟาแคมป์โต๊ะแคมป์ทั้งหมดนะครับน้าโอจะอยากให้มันเป็นที่สบายๆนั่งกินข้าวกันนะครับสังสรรค์ดื่มเล็กน้อย แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ขายแต่เอาเข้ามาฟรี แต่ห้ามมิกเซอร์นะเพราะกูต้องขายมิกเซอร์ด้วยไม่งั้นกูก็มาอยู่ไม่ได้นะ แล้วก็เนี่ยก็จะโซนประมาณอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในว่าทำอะไร สวยนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะโอจะก่อกำแพงขึ้นมา แบบนี้เลย เป็นอิฐมอญขึ้นมาปิดนี่เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายสวยๆวินเทจหรือว่าลูกค้าเข้ามาแล้วโอก็จะถ่ายรูปแล้วก็มาแปะ นะครับ ถ่ายรูปแล้วมาแปะตรงนี้
ใครมากับกิ๊กบอกนะ
ใครมาคลิกถ่ายไม่ได้บอกเลยกูแปะไปหรือว่ามึงเปลี่ยนเมียแล้วก็ต้องบอกด้วยนะครับ หรือเปลี่ยนแฟนแล้วก็จะได้เอาป้ายออกแล้วเอารูปใหม่เข้าไปแทนนะครับ ถ้าไม่บอกนี่เป็นเกมนะ เป็นเกมนะ เข้ามาด้านในก็ตรงนี้จะเป็นโซนกระจก เดี๋ยวเราปิดเป็นตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นบล็อกนะครับ และด้านนี้ก็จะเป็นประตู ทางเข้าไปสู่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโอเช่าร้านนี้ร้านเดียวแต่ทำสองธุรกิจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะต้องดัดแปลงจะต้องเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราต้องหาวิธีทำให้ได้เข้ามาครับ เจอโซนนี้ก็จะเป็นแขวนทั้งหมดเลย แขวนของขายทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไฟแล้วแต่งใหม่แล้วมันจะดูทึบๆวินเทจไปหน่อยนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะเป็น วางรอกตกปลาทำไมน้าโอไม่วางในตู้เพราะว่าน้าโออยากให้ลูกค้าได้หยิบจับแล้วได้หมุนเลย ไม่เหมือนเราซื้อในออนไลน์ เราซื้อในออนไลน์เราไม่เห็นครับ เราไม่ได้จับเราเห็นรูปมันสวยงามอยู่แล้ว เพราะไม่มีใครถ่ายรูปที่มันให้มันขี้เหร่ ครับ มันจะถ่ายรูปสวยงามเลย แต่ถ้าเราได้หยิบของจริง ๆ มันจะตัดสินใจง่ายกว่านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ วางคันเบ็ดยาวๆเลย เป็นชุดโปรโมชั่นยาวๆเลย นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น พวกแขวนของต่างๆนะครับ แขวนของต่างๆรวมไปถึงด้านในด้วย เคาน์เตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เคาน์เตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปดูห้องน้ำกันไหม เราเปิดร้านอาหารในห้องน้ำสำคัญมากเลยนะ ถ้าห้องน้ำไม่ดีแล้วผมไม่กล้าเปิดเลย เท่ากับโซนนี้เลยน้าโอ๋จะกั้นให้นะครับไม่เกี่ยวกับข้างนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะออกสวยเลยออกวินเทจไปแล้ว ตอนนี้น้าโอ๋ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะห้องน้ำหญิงก็จะอยู่ซ้ายมือนี้นะครับ
อืม
ห้องน้ำหญิงแล้วก็จะมีโซนตรงนี้ห้องน้ำชายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ติดกันไปหน่อยแต่ว่าก็ได้เท่านี้ก็
แยกโซน
แยกโซนนิดนึงแต่เดี๋ยวหาอะไรมากั้นหน่อยนะ จริงๆมันต้องสลับกันนะ
อ่าฮะ
ห้องน้ำชายเนี่ยต้องอยู่นี่ ห้องน้ำหญิงก็ต้องอยู่โน่นแต่มันมีโถฉี่ไง
<laughs> แต่มันเป็นประตูมีประตูอยู่แล้ว
ใช่ครับถ้าห้องน้ำหญิงจะใช้โถฉี่ก็ได้นะครับแต่แบบขี้เกียจนั่งแล้วก็ยืนฉี่ได้ โอเคแล้วเดี๋ยวสลับให้มันเหมาะสมนะครับ เท่ากับว่าสาขาน้าโอ๋เนี่ยอยู่ตรง หน้ามหิดล ตรงตลาดเลยเราขับมาข้ามมาจากสายสี่มาเจอหอนาฬิกานะครับ เรากลับรถเลย เรากลับรถเสร็จปุ๊บเราชิดซ้ายเลยเลี้ยวซอยแรกเลี้ยวเข้ามาเจอร้านน้าโอ๋เลยถ้าใครเลี้ยวเข้ามาเจอไม่เจอร้านน้าโอ๋แสดงว่าไม่ได้สังเกต อย่างนี้เราเลี้ยวปุ๊บเราต้องสังเกตนิดนึง อ้าวให้พูดต่อ
ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น
ถ้าสังเกตจะไม่เห็น
ถ้าไม่สังเกต
โอ้แต่ถ้ามึงไม่เห็นมึงหลับตาแล้ว อย่างนั้นเดี๋ยวผมฝากไว้เท่านี้ก่อนวันนี้จัดร้านครั้งที่2พยายามจัดให้มันเสร็จภายในเดือนนี้ตกปลาเนี่ยเสร็จอยู่แล้วแต่ร้าน ชาบูปิ้งย่างเนี่ย น่าจะเป็นต้นเดือนเพราะว่าใช้เวลาจัดนานเหมือนกันนะครับน้าโอ๋ฝากไว้ด้วยนะครับตกปลาสำนักคุ้มภัยน้าโอ๋กับน้าเมยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ